True Corporation ผู้นำชีวิต Convergence ที่คิดค้นและนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคอยู่เสมอ โดยบริการอันหลากหลายครบด้าน รวมทั้งธุรกิจบันเทิงอย่างค่ายเพลง True Fantasia ซึ่งผลิตและดูแลศิลปิน เอ เอฟ เป็นหลัก ล่าสุด True ทุ่มงบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ผลิตภาพยนตร์คอนเสิร์ตระบบดิจิตอลสามมิติหรือ ทรี ดี ขึ้นมา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในเมืองไทยค่ะ True Fantasia ค่ายเพลงในเครือของ True ระดมทีมงานฝีมือระดับอินเตอร์นำเทคโนโลยีระบบสามมิติ มาสร้างปรากฏการณ์ตระการตาบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ประจำปี Krungsri The First ทรี ดี Concert Victory of the Winners การแสดงโชว์เต็มรูปแบบของ หก ผู้ชนะจากเวที เอ เอฟ ทั้ง หก ซีซั่นวิทย์ เอ เอฟ หนึ่ง พัชราจันเทียง Aof เอ เอฟ สอง ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจ ตุย เอ เอฟ สาม เกียรติกมลลาธา นัท เอ เอฟ สี่ นัทศักดาธร นัททิว เอ เอฟ ห้า นัททิวไผ่งาม และซานิ เอ เอฟ หก นิพาพรทิติธนาการ และแขกรับเชิญอีกมากมาย ใน Krungsri The First ทรี ดี Concert Victory of the Winners ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ณ Indoor Stadium หัวหมากค่ะ
ทำงานขนาดนี้
ก็ถือถือเป็นตัวแทนของทั้ง หก คนแล้วกันนะครับเรื่องพูดถึงเรื่องการโชว์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับก็การที่เรามีเวลาซักซ้อมมากขึ้นก็เลยมีโอกาสได้ดึงความสามารถอะไรที่แบบไม่เคยแสดงในคอนเสิร์ตไหนๆมาก่อนอย่างเงี้ยฮะแต่ละคนก็จะมีออกมาแล้วก็แบบการได้มาผสมผสานร่วมมือกันนะครับระหว่าง guest ที่เชิญมาด้วยเนี่ย
Yes ก็จะมีพี่นัทมีเรียนะครับอ่าพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
อืม ว้าว
สิงห์เหนือเสือใต้
ครับ
อ่าชัยพี่ชัยยา
ชัยยะพี่ชัยยามิชัย
ใช่
มิชัยนะครับ แล้วก็ในค่ายของเราเองก็มี
ครับผม
พัชชาต้อนตีนะครับ วง วัน ทู ทรี Soul วง จี ทู จี เรียกว่ารวมพวกเราแล้วก็รวม guest แล้วเนี่ย ขึ้นเวทีมากกว่า ยี่สิบ ชีวิตนะครับในคอนเสิร์ตนี้
เดี๋ยวเจอห่างเครื่องผมอีก
พลาดไม่ได้เลย
อ่าครับก็ฝากคอนเสิร์ตนี้นะครับ พวกเราทั้ง หก คนแล้วก็ทีมงาน True Fantasia แล้วก็ทั้งทีมงานอาของเกาหลีที่เป็นทีม production เกาหลีนะครับ ทุ่มทุนสร้างแล้วก็ทุ่มแรงทุ่มใจกันมาก ๆ กับคอนเสิร์ต Krungsri The First ทรี ดี Concert Victory of the Winner ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ก็ อ่าฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าอืมถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะครับที่สร้างปรากฏการณ์และประวัติศาสตร์ผมว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีมีขึ้นมาอีกอะฮะในคอนเสิร์ตนี้นะครับ ก็จองบัตรได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม หรือว่าแค่โทรศัพท์ง่ายๆ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 แล้วก็กดสี่
ที่ไหน
ค่ะ
แสดงที่ไหนหรืออะไรครับ
แสดงที่
อ่
อ่า
Indoor Stadium หัวห
า
อ่
มากค่ะ
ครับผม
าครับ
Krungsri The First ทรี ดี Concert Victory of the Winners ถือเป็นการผลิตภาพยนตร์คอนเสิร์ตสามมิติที่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับภาพยนตร์ซึ่งใช้เทคโนโลยีล่าสุดนี้จากฮอลลีวูด โดยสุดยอดความบันเทิงรูปแบบใหม่ดังกล่าว จะฉายให้ชมกันเฉพาะในโรงภาพยนตร์ระบบดิจิตอลสามมิติทั่วประเทศอีกด้วยปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ สามารถจองบัตรเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตได้แล้วที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม แล้วมาร่วมเป็นหนึ่งในการบันทึกภาพประวัติศาสตร์คอนเสิร์ตสามมิติด้วยกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ